ตอนเดินมา
เอาไว้ในนี้ก็ได้นี่ นั่นแหละ เวลาจะกลับก็เอาไอ้ตัวเล็กกลับไปด้วย
ป้านุ่มบอกเหรอ
ใช่ครับนั่นไงป้านุ่มเดินมาหลังแม่เราแล้ว
ให้น้องไปอยู่ด้วยรออยู่บ้าน ป้านุ่มจะได้เก็บของง่ายๆรถลุงนานหล่ม ป้านุ่มบอก มา ช่วย มาจอดแล้ว ตกถนนพอดีเลย
เอาแม่ไม่รู้เราจะออกได้ไหม
ออกได้
ไม่ใช่ไม่รู้แต่นั่นล่มลงนะ เตรียมรถเตรียมมันติดหลุม เอ้ยรถแมคโครมาเร็ว รถมันติดหลมแล้วนะ
เอา มันคือว่าไฟดับกันทั้งเมือง
โอ้ไฟดับกันทั้งเมือง
วันอังคาร วันนี้นะครับ อังคารที่ 21 กันยายน 2564 เป็นวันทำบุญ
หลวงตาบ่ใส่อีบุตร
อุทิศให้กับบรรพบุรุษ
หลวงตาพาตีนเลย
เอาเลขจังๆแล้วก็เที่ยวข้อนจีนเด้อปูบัดนี้
ตามประเพณีความเชื่อของอีสาน
เออจังซั่นได้ไหม
นะครับเรียกอย่างหนึ่งว่าบุญข้าวประดับดิน ก็จะนิมนต์พระสงฆ์มา
อย่ามาหยอกกันได้อลูก
สรงน้ำธาตุนะครับ ซึ่งมีกระดูกอยู่บรรจุอยู่ข้างในธาตุ มีการจัดข้าวสาร อาหารนะครับ จัดอาหารสำหรับ บรรพบุรุษที่ล่วงลับ
เรื่องเด้อซ่องนะกับเมารถลูกพี่เด้อข้ามห้วยไปหาลูกสาว
แต่ละ
คาถาได้นะ
ครอบครัวนะครับ ก็จะจัด ของสำหรับถวายพระนะครับ ก็จะมีซองปัจจัยแล้วก็เครื่องถวายพระ
เฮ้ยแม่พันจะได้มาหากินก่อน
แล้วก็สรงน้ำธาตุนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อผ่านไปแล้วต่อไปก็ถึงคิว ญาติๆนะครับ ก็จะได้ สรงน้ำธาตุ เอาเข้าไปส่งเลย เข้าไปเลย
เพื่อน รถไปส่งน้ำเร็วส่งธาตุเร็ว บ่แล้ว
เข้ามาไหม
มาส่งน้ำไหมลูก
ส่ง
สองครอบครัวเลยเหรอ
น้องมาส่งยายทวดด้วย ผมใช้ขี้วัวขี้ดินแล้วนะ
นะโทรศัพท์มาก่อนไปทำเหมือนกับมันขึ้นไปเข้าไปก่อนเนี่ยมันอึดตะกอน ทำเหมือนกันเลยไป
ไปทำตรงนี้มันถึงไม่มีที่
ทำเหมือนกันเลยเด้อ เพื่อนก็ทำแล้ว เอาขวดเล็กนี่ก็ได้ตรงนี้ไม่หนัก ดู ให้พี่คิวถ่ายทำให้เร็วๆพี่คิวกำลังถ่ายทำอยู่
จับขวดใหญ่แล้วก็เทเลย เทเทใหญ่
ถ่ายรูปให้น้อง
ตกใจหมดเลย ฟิล์มยิ้ม
ยิ้มได้
<laughs>
อยู่ในแมส